สวัสดีครับนี่ครับเรามีพระบ้านพระเก่ายอดนิยมครับมาแบ่งปันกันนะครับกับคนที่ชอบรายการไหนครับติดต่อเข้ามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรได้เลยนะครับ นี่ครับเรามีแบ่งปันตั้งแต่หลักร้อยถึง หลักสิบถึงหลักร้อยเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นองค์แรกนะครับ องค์แรกครับเรามาเป็นขุนแผนครับนี่ ขุนแผนครับ กุมารเรียกทรัพย์นะครับนี่ฮะ นี่ฮะสวยๆนะครับ องค์นี้เอาไปสองร้อยบาทครับทุกรายการนะครับเราจัดส่งฟรีจัดส่งฟรีให้ทุกรายการนะครับองค์นี้เอาไปสองร้อยบาทนะครับ นี่ฮะขุนแผนนะครับองค์นี้จะสวยเออคมจะบอกว่า คมมากเลยครับพี่ๆนะฮะ คมมากครับองค์นี้ฮะสองร้อยบาทนะครับรายการที่หนึ่งนะ นี่ฮะแค่หนึ่ง ต่อไปเป็นรายการที่สองครับรายการที่สองเป็นพระพิฆเนศครับ หลวงปู่เกาะยโสธโรฮะนี่ฮะ นี่ฮะองค์นี้เอาไป สองร้อยบาทครับ นะฮะสองร้อยบาทนะครับรายการที่สองนะครับสองร้อยบาทนะครับพระพิฆเนศนะฮะหลวงปู่เกาะนะครับสองร้อยบาทนะครับ ต่อไปต่อไปครับองค์ที่สามนะฮะองค์ที่สามเป็นพระพุทธชินราชนะฮะ นี่ฮะรุ่นปิดทองนะครับองค์นี้น่าจะเป็นรายการชุบสามกษัตริย์นะฮะ นี่ฮะสามกษัตริย์ที่สวยเลยฮะ นี่นะครับ นะฮะองค์นี้เอาไปสองร้อยบาทนะครับ ตัวมาส่งให้นะครับเราส่งฟรีทุกรายการเลยนะครับ นะฮะทักมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ตอนแรกได้เลยนะฮะองค์นี้ครับรายการที่สามนะครับ สองร้อยบาทนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สี่ครับรายการที่สี่ขอเป็นรุ่นนี้ฮะ นะครับนี่ฮะมังกรคู่ฮะเป็นมังกรคู่รุ่นมังกรคู่นะฮะ รุ่นนี้ น่าจะหลวงปู่ หลวงปู่หมุนนะฮะ รุ่นนี้มังกรคู่ปู่หมุนครับ นี่ฮะ องค์นี้เอาไปสองร้อยบาทครับ นะฮะสองร้อยบาทครับพร้อมใช้เลยฮะนี่ฮะ นี่ฮะสองร้อยบาทครับดูข้างด้านหลังคมๆนะฮะ องค์นี้สองร้อยบาทนะครับนี่ฮะสองร้อยบาท นี่ฮะสองร้อยบาทครับรายการที่สี่นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่ห้าครับ รายการที่ห้า รายการที่ห้าเป็นปิดตาหลวงปู่โตะนะครับมาพร้อมกล่องเลยฮะกล่องโอ้โหเก่าจริงฮะ นี่ฮะรายการที่ห้านะครับ โอ้โหสวยสวยตะกรุดนะดูกูตะกรุดเงินนะฮะ นี่ฮะ องค์นี้ไปสองร้อยนะครับ สองร้อยบาทนะครับนี่ฮะ องค์นี้สองร้อยบาทนะครับดูฮะ โอ้โห ความเก่าอะ องค์นี้ไปสองร้อยบาทก่อนนะฮะ นี่ฮะสองร้อยบาทนะครับ นะฮะ มันมีเส้นเกษาด้วยนะครับนะฮะสองร้อยบาทนะครับรายการที่สี่นะฮะปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะฮะ นี่ฮะสามเต็มมากนะฮะรายการที่ห้านะครับสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทต่อมาเป็นรายการที่หกครับ รายการที่หกเอาเป็นนี่ฮะ นี่ฮะคู่กันเลยฮะนี่เปิดคู่เลยวันนี้คู่ละสามอ่าคู่ละ สามร้อยบาทแล้วกันนะฮะนี่ฮะ นี่ฮะคู่กันนะฮะสามร้อยบาทนะครับ นี่ฮะ นี่ครับสามร้อยบาทนะครับ นี่ฮะรายการที่หกนะฮะสามร้อยบาทนะครับคู่กันนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดเป็น หลวงปู่ศรีนี่ฮะหลวงปู่ศรีรุ่นอายุยืนนะฮะ หลวงปู่ศรีรุ่นอายุยืนนะครับลองดูนะฮะ วัดเขาถ้ำขุนนาคครับ อายุร้อยยี่สิบห้าปีนะฮะหลวงปู่ศรี นี่ฮะดูความสวยครับองค์นี้เอาไปร้อยห้าสิบครับ ร้อยห้าสิบบาทนะฮะพร้อมใช้งานนะฮะ ร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่ เจ็ดนะครับร้อยห้าสิบบาท ต่อไปเป็นรายการที่แปดครับเป็นหลวงปู่หมุนนะฮะเหมือนนะพิมพ์โล่นะฮะเหมือนโล่นะฮะ นี่ฮะดูความสวยฮะคมฮะ หลวงปู่หมุนครับร้อยห้าปีนะฮะนี่ฮะ ด้านหลังเป็น อ่า ด้านลายทรงครุฑนะฮะนี่ฮะด้านลายทรงครุฑนะครับ นี่ฮะองค์นี้ร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะฮะร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ลายทรงครุฑครับ นี่ฮะร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่ ต่อไปเป็นรายการที่ อ่าเก้าครับ รายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าเป็นนี่เลย นี่ฮะ ดูฮะดูความสวยครับ รายการที่เก้านะครับ องค์นี้เอาไป สองร้อยบาทนะครับ สองร้อยบาทนะครับ องค์นี้สองร้อยบาทนะฮะ เรียกว่าป่าตันปะฮะ สองร้อยบาทนะครับรายการที่เก้านะครับสองร้อยบาท ต่อมาเป็นรายการที่ ที่สิบครับ นี่ฮะ เป็นหลวงปู่ทวดนะฮะดูความคมนะฮะ ความคมความสวยนะฮะ นี่ฮะปู่ทวดวัดช้างให้ครับโอ้รายการนี้สวยนะ สวยนะ นี่ฮะ ดูความเก่านะฮะ เฮ้ยผมว่าสวยนะรายการนี้องค์นี้สวยนะ องค์นี้ขอสองอ่าสองร้อยแล้วกันครับพูดไปแล้ว สองร้อยแล้วกันครับหลุดๆให้ อุ้ยสวยนะสวยสวยสวย เฮ้ยสวยอยู่นะองค์นี้สองร้อยนะครับ สองร้อยบาทนะครับ รายการที่เก้านะครับอ่ะ รายการที่สิบครับรายการที่สิบลืมนะฮะรายการที่สิบนะฮะรายการนี้นะรายการที่สิบนะสองร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่สิบเอ็ดครับรายการที่สิบเอ็ดเป็นหลวงพ่อกวยครับ นี่นะฮะ พ่อกวยนะครับองค์นี้เอาไป สองร้อยครับ ฮะรายการที่สิบเอ็ดนะฮะสองร้อยบาทนะครับหลวงพ่อกวยนะฮะ สองร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่ นะฮะ รายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสองครับ สิบสองเป็น นี่ฮะ ท้าวเวสสุวรรณนะฮะ รายการที่สิบสองครับ องค์นี้เป็นร้อยห้าสิบบาทนะครับ รายการที่สิบสองครับร้อยห้าสิบบาท นะฮะรายการที่สองสิบสองนะครับร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อมาเป็นรายการที่สิบสามครับ ที่สิบสามเป็น นี่ นะฮะ นี่ฮะลองเลือกลองชมชมลองเลือกดูนะครับรายการที่สิบสามนะครับ นะฮะรายการที่สิบสาม ร้อยห้าสิบบาทครับ สิบสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ฮะต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่ครับ เนี่ย สี่สิบสี่เป็น นี่ฮะสิบสี่เป็นรุ่นนี้ฮะ หลวงปู่ทวดครับ นี่ปู่ทวดนะครับ อันนี้จัดให้ยกคู่เลยครับยกคู่เลย นี่ฮะยกคู่เลยครับนี่ นี่ฮะ อันนี้ฮะคู่นี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ รายการที่สิบสี่นะครับสามร้อยห้าสิบบาทครับยกคู่เลยนะฮะ นี่ฮะแคปไปอย่างนี้เลยฮะ ติดต่อเข้ามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์เลยนะครับคู่นี้ฮะสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่แต่บอกว่าสวยจริงๆฮะดูนี่ฮะ สวยจริงนี่นี่ก็สวยครับ นี่ฮะสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่คู่เลยฮะสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะ รายการที่สิบสี่นะครับ สามร้อยห้าสิบบาทยกคู่ครับ ต่อมาเป็นรายการที่สิบห้าครับ สิบห้าเอาเป็น นี่เลยครับนี่เลย หลวงพ่อเงินครับ นี่หลวงพ่อเงินนะฮะดูความสวยนะ นี่หลวงพ่อเงิน นี่ฮะดูความสวย โอ้โหยันโค้ดเด้งๆฮะยันเด้งๆนะฮะ นี่ฮะ องค์นี้ครับเอาไปร้อยห้าสิบบาทนะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับหลวงพ่อเงินนะ พ่อเงินนะครับ การที่สิบห้าหลวงพ่อเงินนะครับ ต่อไปเป็นรายการ ที่สิบหกครับ รายการที่สิบหกครับเป็นหลวงพ่อโกยเออพ่อโต๊ะนะฮะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับโอ้โหคมนี่คมจริงฮะ นี่ฮะ หลวงปู่โต๊ะนะครับอันนี้ อ๋ออนุสรณ์สร้างโรงเรียนครับเป็นรุ่นสร้างโรงเรียนนะครับอันนี้ นี่ฮะดูความคมนะ นะฮะ รายการที่สิบหกนะครับองค์นี้เอาไป สองร้อยบาทครับนะขอสองร้อยบาทนะครับความสวยนะฮะนี่ฮะดูอะ ขอสองร้อยบาทนะครับ รุ่นสร้างโรงเรียนนะฮะสองร้อยบาทครับรายการที่สิบหกครับต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดครับรายการที่สิบเจ็ดจะเป็น นี่ฮะรุ่นนี้ฮะ อ๋อเป็นปู่ศิลาครับ รุ่นนี้น่าจะเป็นงานแกะมือนะฮะ นี่ฮะดูการแกะมือครับ น่าจะการแกะมือนะครับ นะฮะมี code number มีตอกศิลา มีตอกโค้ดนี่ฮะสี่ศูนย์หนึ่งนะฮะ องค์นี้ขอสี่ร้อยบาท นี่นะผมว่าสวยนะองค์นี้ขอสี่ร้อยบาทนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ นี่นะว่าสวยนะ นี่ครับรายการที่สิบเจ็ดนะสี่ร้อยบาทนะครับ นี่สร้างที่วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะฮะจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ครับศิษย์สร้างถวายนะครับนี่นะ นี่ฮะสี่ร้อยบาทนะครับขอสี่ร้อยบาทครับปู่ศิลานะ นี่ฮะ สี่ร้อยบาทต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบแปดนะ ขอเป็นเนี่ยฮะปิดตาครับองค์นี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบแปดนะครับปิดตาหลวงปู่โตะนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ นะฮะปิดตาหลวงปู่โตะนะฮะรายการที่สิบแปดนะครับ อ่า ต่อมาเป็นรายการที่สิบเก้าครับ นี่ฮะหลวงพ่อเปิ่นนะฮะ นี่ฮะ องค์นี้ขอสองร้อยครับหลวงพ่อเปิ่นนะฮะดูความสวยฮะ อ่าดูให้ชอบดูให้ถูกใจครับพี่ นี่นะผมว่าสวย นะฮะ นี่ ดูความคมครับนี่นะองค์เล็กนะครับ นะฮะ องค์เล็กมีความคมในขนาดนี้ฮะดูฮะ นี่ฮะองค์นี้ขอสองร้อยครับผมว่าพี่ๆถูกใจแน่นอน นี่ขนาดองค์เล็กครับเห็นขนาดนี้ฮะละเอียด คมจริงครับองค์นี้ขอสองร้อยนะครับรายการที่สิบเก้านะครับต่อมาเป็นรายการสุดท้ายครับรายการที่ยี่สิบนะครับรายการที่ยี่สิบครับ เนี่ยฮะ รายการที่ยี่สิบเป็นรายการหลวงพ่อนี่ฮะ หลวงพ่อกวยฮะ นะ นี่นะพี่นะ หลวงพ่อกวยนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะดูให้ชอบดูให้ถูกใจครับข้างหลังตอกกอนะฮะวัดโฆสิตารามนะครับนี่ฮะลองดูนะครับ อ่าดูครับดูให้สวยครับดูให้ชอบครับ นี่ฮะองค์นี้เอาไปสองร้อยบาทนะครับ อ่า นี่ฮะลองดูนะครับ วันนี้เรามีมาแบ่งครับยี่สิบรายการนะครับถ้าชอบรายการไหนฮะ ทักเข้ามาได้ที่ไอดีไลน์ขึ้นไว้ตอนแรกได้เลยนะครับหรือเบอร์โทรโทรมาได้เลยครับแคปรูปไว้นะส่งเข้ามาได้ที่ไลน์นะฮะส่งฟรีทุกวันนะส่งฟรีทุกบ้านนะมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะองค์ท้ายครับองค์ที่ยี่สิบนะครับ ในวันนี้ขอบขอบคุณทุกท่านครับที่ เข้ามาชมนะในไลฟ์สดนะในไลฟ์นะ ขอบคุณทุกท่านพี่น้องที่เข้ามาอุดหนุนนะครับฝากกดแชร์กดไลค์ไว้ตัวติดตามด้วยนะครับเพื่อจะชมคลิปใหม่ๆนะฮะได้ก่อนใครนะฮะ ขอบคุณทุกท่านครับเดี๋ยวเราจะคัดพระมาฝากกันอีกเช่นเคยขอบคุณมากครับ